ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโดยมีนายนุกูลนาคชฤทธิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายประกรณ์ตั้งใจตรงในอำเภอเขาค้อ ดร.ปฏิวัติคุณดิลกพจน์ปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ อสม อสป เจ้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จิตอาสา กลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วม สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเขาค้อ องค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดกิจกรรมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สัตว์กลุ่มเสี่ยงได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่องครอบคลุมทุกพื้นที่พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกต้องรวมถึงมีความรับผิดชอบต่อสัตว์เลี้ยงของตนซึ่งจะเป็นการช่วยลดอัตราการเกิดโรคในสัตว์และจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมทั้งช่วยทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนยุทธศาสตร์การกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดจนเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่าอำเภอเขาค้อเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้ากิจกรรมวันนี้ประกอบด้วยการฉีดวัคซีนให้กับสุนัขการทำหมันให้กับสุนัขและการให้ความรู้เกี่ยวกับป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยหลังพิธีเปิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอเขาค้อในองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมอได้ฉีดวัคซีนให้กับสุนัขพร้อมมีการแสดงแต่งกายชุดอินเดียแดงควงปืนฟาดแส้ปัดไล่โรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งสร้างสีสันและได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นั่งรถม้านำขบวนของประชาชนและจิตอาสาถือป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเดินไปตามถนนในเขตชุมชนของตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ทางนี้การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจังหวัดเพชรบูรณ์มีการดำเนินการอย่างเข้มข้นมีการตั้งคณะทำงานสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าพร้อมขับเคลื่อนทั้งระดับจังหวัดอำเภอและระดับท้องถิ่นโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งได้สำรวจประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสุนัข หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด ตัวแมว สี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ตัวซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนสุนัขและแมวทั้งหมดที่มีอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์